ทองคำราย day นั้นดูเหมือนว่าทางกราฟเทคนิคได้บอกเรียบร้อยแล้วครับว่าทองคำนั้นจะขึ้นหรือลง จะขึ้นหรือลงได้แบบไหนคลิปนี้ไปฟังกันครับ
ครับสวัสดีเจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ 5 เดือนธันวาคมแล้วนะฮะใกล้ปีใหม่กันเข้ามาแล้วและดูเหมือนว่าคุณทองคำในกราฟราย day นั้นได้บ่งบอกเป็นที่เรียบร้อยชัดเจนแดงแจ๋แล้วครับว่าทองคำในวันคืนวันพฤหัสและคืนสุขสาพรุ่งนี้นั้นทองคำอยากจะขึ้นหรือจะลงทางกราฟเทคนิคจะดู indicator แบบไหนคลิปนี้ผมมีคำตอบแบบเห็นภาพชุดใหญ่ชุดรวยหลัก7หลักครับฟันธงครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพแรกนะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะได้ทำภาพนี้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ perfect และชัดเจนเหลือเกินครับใครอยากรวยว่าทองคำนั้นจะสามารถไปทิศทางไหนภาพนี้ต้องดูกันเลยนะครับเห็นไหมว่าทางทีมเรานะฮะได้ตีเส้นแนวรับเส้นสีขาวแนวนี้ด้านล่างสุดนะฮะและสำคัญแนวนี้เนี่ยอยู่แถวบริเวณ 2,600 เหรียญต่อทรอยออนคาดว่าแนวนี้ทองคำลงมาเนี่ยถ้าเกิดไม่หลุดนั้นทองคำก็มีโอกาสที่จะเด้งต่อขึ้นไปนะฮะและทางทีมเรานะฮะฟังดีๆนะครับคาดว่าทองคำนั้นสัปดาห์นี้เนี่ยเป้าในการทดสอบสูงสุดของคุณทองคำในการ rebound นะขอย้ำว่าในการ rebound นะฮะอาจจะขึ้นถึงบริเวณ 2,717 เหรียญต่อทรอยออนบริเวณเส้นสีฟ้าด้านบนแนวนี้เลยนะเห็นไหมครับว่าจะมีการตัดเส้นระหว่างเส้นสีแดงและเส้นสีฟ้าพอดีเป๊ะเลยนะคาดว่า 2717 2,700 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้นั้นทองคำนะฮะมีโอกาสอย่างสูงเลยครับที่จะขึ้นไปทดสอบนะฮะและทางทีมเราคาดว่านะฮะถ้าเกิดทองคำนั้นขึ้นไปแถวบริเวณ 2,700 เหรียญถึง 2717 เหรียญต่อทรอยออนและไม่ผ่านนะฮะทองคำนั้นว้าวหวานหมูชุดใหญ่ครับก็จะลงแบบแรงๆนะฮะขอย้ำว่าถ้าเกิดลงแรงเนี่ย ทางทีมเราจะกำไรเนี่ยหลัก 7 หลักได้เลยนะครับเพราะทางทีมเรานั้นเตรียมตัวฮะทั้งฝั่งซื้อที่จะ rebound ขึ้นไปและเตรียมตัวที่จะขายแถวบริเวณ 2,700 เหรียญต่อทรอยออนถึง 2717 เหรียญต่อทรอยออนบริเวณเส้นสีฟ้าแนวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าทองคำนั้นสามารถผ่านเส้นสีฟ้าแนวนี้ขึ้นไปได้แล้วก็ all time high ก็จะมาถึงในไม่กี่วันข้างหน้าครับขอฟันธงครับ และตรงนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสัปดาห์ภาพที่2นะฮะภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ชัดเจนและก็สมบูรณ์แบบครับในฝั่งกลับกันอีกหนึ่งด้านนะฮะในแนวต้านสำคัญของคุณทองคำในรายสัปดาห์นะครับ ทองคำนั้นดูเหมือนว่านะฮะทองคำเนี่ยได้เล่นอยู่ในกรอบฝั่งซ้ายมือคู่ขนานสีชมพูทั้งสองเส้นแนวนี้นะฮะว่าบอกว่าทองคำนั้นจริงๆแล้วเนี่ยทองคำเป็นที่ชัดเจนนะฮะทางกราฟิกนั้นบอกว่าทองคำนั้นได้หลุดเรียบร้อยแล้วนะฮะหลุดบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ ตามวงกลมสีชมพูนะครับจะวงให้ดูเห็นไหมฮะแนวนี้เลยนะครับว่าทองคำนั้นได้หลุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าทองคำนั้นไม่สามารถจะปีนกับเทรนเส้นสีเหลืองขึ้นไปได้นะฮะทองคำนั้นก็มีโอกาสอย่างสูงแล้วที่จะลงแบบแรงๆนะดังนั้นนะฮะทางทีมเรานะขอแนะนำว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยอาจจะได้เงินชุดก้อนใหญ่นะฮะควรที่จะดักขายแถวบริเวณ 2,700 เหรียญถึง 2717 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้ฮะคือมันสุขหันษานะฮะถ้าเกิดทองคำ rebound ขึ้นมาได้ 2,700 เหรียญถึง 2717 เหรียญต่อทรอยออนนะฮะและไม่ผ่านนะทองคำนั้นก็จะลงแบบแรงๆเลยนะฮะ เหตุผลกลใดที่ทางทีมเราเชื่อว่าทองคำนั้นจะลงแบบแรงๆนะฮะแต่ต้อง rebound ก่อนนะครับก็คือว่าทั้ง MACD ฮะซิ่งไลน์นั้นได้อยู่เหนือ histogram เป็นการ crack แตกออกของ MACD ค่อนข้างที่จะชัดเจนสมบูรณ์แบบสวยงามเหลือเกินตามวงกลมสีชมพูแนวนี้นะฮะ ในส่วนของ RSI ก็เช่นเดียวกันครับ RSI นั้นได้อยู่แถวบริเวณ เส้น 50 นะครับคาดว่าถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ rebound ขึ้นไปและไม่ผ่านนะฮะและ RSI อยู่ต่ำกว่าเส้น 50 นั้นทองคำก็จะบ่งบอกอย่างชัดเจนแดงแจ๋เลยครับว่าทองคำนั้นก็จะกลับกลายเป็นขาลงและลงแบบยาวๆเป้าในการทำกำไรของทางทีมเรานั้นจะอยู่แถวบริเวณ 2,400 เหรียญต่อทรอยออนได้เลยนะฮะ 2,400 เหรียญต่อทรอยออนเนี่ยโอ้โหกำไรเนี่ย 400 เหรียญกันเลยทีเดียวงวดนี้นะครับเห็นไหมฮะว่าทางทีมเรานั้นได้ทำกราฟเทคนิคแบบนี้ค่อนข้างชัดเจนถ้าเกิดไม่ผ่าน 2,700 เหรียญต่อทรอยออนถึง 2,700 เหรียญต่อทรอยออนรับรองว่าลงแบบยับยับครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟราย day ภาพแรกนะภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะได้สร้างลิ่มแห่งความรักของคุณทองคำนะมองว่าทองคำนั้นได้มีการ sideway ออกข้างด้านขวาเนี่ยประมาณ 7-8 วันแล้วนะฮะไม่เคยหลุดลิ่มนี้เลยนะและทางกราฟเทคนิคนั้นบ่งบอกว่าไม่วันนี้วันพฤหัสนะฮะหรือว่าวันพรุ่งนี้วันศุกร์พรรษาตอนกลางคืนนะทองคำต้องเลือกทางอย่าง1,000,000%นะจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงนะครับขอย้ำเลยจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงนะตอนนี้ทองคำนั้นได้สร้างลิ่มขึ้นมาอย่างชัดเจนแดงแจ๋แล้วนะฮะและคาดว่าทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงเลยนะที่จะทำการ rebound เหมือนกับที่เราบอกเมื่อ จากคลิปรายสัปดาห์เมื่อกี้ว่าทองคำนั้นหน้าสวยๆนะน่าจะ rebound ขึ้นไปแถวบริเวณ 2,700 เหรียญต่อทรอยออนซ์และไม่ผ่านนะฮะและมีแรงเทขายลงมาเนี่ยทองคำก็จะลงแบบแรงๆคือลงเร็วกว่าลิฟต์แน่นอนครับขอฟันธงเลยนะฮะดังนั้นนะวันคืนนี้พฤหัสและศุกร์หรรษาพรุ่งนี้นั้นลองดูว่าทองคำนั้นจะสามารถ rebound ได้หรือเปล่านะฮะแนวต้านสำคัญของคุณทองคำในราย day นั้นอยู่แถวบริเวณนะครับ 2,660 เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณ 2660 มองว่าแนวนี้นั้นเป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำในราย day นะฮะและแนวรับสำคัญของคุณทองคำในราย day นะถ้าเกิดหลุดนะครับ 2636 ฮะ 2636 บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ถ้าเกิดหลุดลงมาแล้วเนี่ยรับประกันเลยครับว่าหลุดแบบแรงๆ1,000,000%ฟันธงครับ ว้าวสวยงามไปเกินครับภาพนี้ฮะเป็นกราฟเทคนิคซึ่งทางเรานะฮะจะใช้ indicator ซึ่งเรียกว่า Bollinger Band นะครับเข้ามาช่วยว่าทองคำนั้นในค่ำคืนวันพฤหัสหรรษาและสุวรรณษานั้นทองคำจะสามารถขึ้นหรือลงฮะภาพนี้เนี่ย ผมอยากให้ทุกท่านสังเกตกันดูดีนะครับว่าในการใช้ Bollinger Band เนี่ยในราย day นะฮะตอนนี้เนี่ย Bollinger Band เนี่ยค่อนข้างจะหรือเส้นเรียก BB นะฮะ BB เนี่ยค่อนข้างจะบีบรัดตัวกันเข้ามาแล้วในราย day นะฮะเห็นไหมครับว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยเมื่อทั้ง3เส้นเนี่ยบีบรัดตัวลงมาเนี่ยพร้อมที่จะระเบิดนะฮะระเบิดขึ้นหรือระเบิดลง ไปดูกันเลยครับ เห็นไหมครับว่า BB ตอนนี้นะฮะเมื่อสังเกตกันดีๆนะตอนนี้เนี่ย กราฟเนี่ยได้อยู่เหนือเส้นกลางตามวงกลมสีชมพูเป็นที่เรียบร้อยนะฮะบ่งบอกว่าอะไรครับบ่งบอกว่าแรงซื้อเนี่ยเริ่มมาแล้วหรือสัญญาณของสัญญาณ bullish momentum เริ่มมาแล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยในคืนพฤหัสหรรษาและคืนศุกร์หรรษานั้นพรุ่งนี้2วันนะฮะ สามารถนะฮะที่จะระเบิดขึ้นไปโอกาสที่จะสูงเลยนะครับเห็นไหมครับว่า ผมขอให้ดูอดีตที่ผ่านมาแล้วกันนะครับว่าอดีตที่ผ่านมานั้นของคุณทองคำนะฮะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะฮะเมื่อไหร่กราฟนะครับได้ยืนเหนือเส้นตรงกลาง BB ตรงกลางเห็นไหมแนวนี้1แนวเห็นไหม2แนวนะส่วนใหญ่นะ3แนวเนี่ย ถ้าเกิดยืนเหนือเส้นตรงกลางเนี่ยส่วนใหญ่นะก็จะทำการระเบิดขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ด้านล่างนั้นก็จะทำการระเบิดลงมานะคือส่วนใหญ่เลยนะฮะว่าทองคำนั้นถ้าเกิดว่าอยู่เส้นด้านบนเส้นตรงกลางนะฮะทองคำก็มีโอกาสที่จะระเบิดขึ้นไปอย่างสวยงามพระราม 9เห็นไหมฮะทุกช็อตเลยนะฮะช็อตนี้เช่นเดียวกันครับเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นเมื่อเกิด แรงจะระเบิดนะครับบีบเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะบ่งบอกได้เลยครับว่าถ้าเกิดยืนเหนือเส้นตรงกลางเนี่ยก็จะระเบิดขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทองคำนั้นยืนเหนือ โทษฮะยืนต่ำกว่าเส้นด้านล่างนะฮะทองคำนั้นส่วนใหญ่นะครับก็จะระเบิดลงเห็นไหมครับว่าแนวนี้เลยฮะเห็นไหมครับประมาณแนวนี้เห็นไหมว่าเวลาใกล้จะระเบิดแล้วเนี่ยถ้าเกิดอยู่โซนไหนก็จะเป็นโซนนั้นโดยส่วนใหญ่นะครับเมื่อเรานะฮะสังเกตอีกแบบหนึ่งนะฮะในส่วนของ RSI เช่นเดียวกันครับ RSI ตอนนี้นั้นสัญญาณต่างๆนั้นได้บ่งบอกว่าทองคำในราย day นั้นได้ปิดยืนเหนือเส้น 50 แล้วฮะ RSI เส้น 50 บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้ก็บ่งบอกว่าทองคำนั้นในค่ำคืนวันพฤหัสและค่ำคืนศุกร์หรรษามีโอกาสอย่างสูงมากเลยครับที่ทองคำนั้นจะทำการ rebound ขึ้นไปก่อนนะครับขอย้ำว่าจะทำการ rebound ขึ้นไปก่อนและนี่คือทั้งหมดของ indicator ใน BB ที่บ่งบอกว่าทองคำวันสองวันนี้มีโอกาสอย่างสูงฮะถึง 80% ที่จะ rebound ขึ้นไปก่อนครับฟันธงครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำนะครับราย 4 ชั่วโมงภาพแรกนะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะได้ตีลิ่มของกราฟทองคำในราย 4 ชั่วโมงค่อนข้างจะสวยงามเหลือเกินครับเห็นว่าทองคำนั้นได้สร้างริมบริเวณแนวนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับตั้งแต่วันที่ 25 เดือน 11 นะฮะวันนี้วันที่ 5 แล้วนะฮะประมาณ 10 วันแล้วนะทองคำได้สร้างกรอบริมแนวนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับชนหล่นชนหล่นเส้นเหลืองเส้นแดงนะฮะ อยู่หลายหลายแท่งเทียนเหลือเกินครับและตอนนี้นั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายโมงตรงนะฮะในวันพฤหัสหรรษานะฮะทองคำนั้นจะสามารถนะฮะผ่านบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ขึ้นไปได้ไหมนะฮะหลังจากที่สร้างลิ่มมา หลายวันเหลือเกิน 5 วันฮะไม่เคยผ่านลิ่มแนวนี้ขึ้นไปได้เลยถ้าเกิดว่าทองคำนะราย4ชั่วโมงแท่งนี้เนี่ยสามารถปิดแท่งเขียวได้นะขอย้ำว่าสวยงามพระราม 9เหลือเกินครับในฝั่งของฝั่งบายนะฮะหรือฝั่งซื้อนั่นเองมองว่าทองคำนั้นก็จะอยู่ในโซนของสัญญาณ bullish momentum หรือสัญญาณกระทิงนั่นเองฮะบ่งบอกว่าทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะขึ้นนะฮะตรงกับเมื่อกี้กราฟราย day ที่ใช้ BB ในการวัดเลยฮะว่าทองคำนั้นมีอย่างสูงถึง 80% เลยฮะที่ทองคำนั้นจะขึ้นในวัน 2 วันนี้แต่ขอย้ำว่าเป็นการแค่เพียง rebound นะฮะขอย้ำว่าอาจจะเป็นการแค่เพียง rebound ถ้าเกิดไม่สามารถยืนเหนือ 2,717 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ทองคำก็จะลงต่อในภาพใหญ่ๆนะฮะแต่ภาพสั้นๆนั้นดูเหมือนว่าตอนนี้พี่ทองคำกำลังพร้อมที่จะ rebound เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับฟันธงครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับทำในกับราย4ชั่วโมงภาพที่2นะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะให้สังเกตกันดูดีๆนะครับว่าทองคำนั้นได้มีการ sideway down ลงมาแล้วนะครับเห็นไหมครับว่า ทั้งวงกลมทั้ง 3 วงนี้นะมีแต่ลดหลั่งลงมาเรื่อยๆ บอกว่าทองคำในลายย่อยๆนั้น ได้เป็นสัญญาณของสัญญาณลงนั่นเองหรือ Dow Theory นะฮะไม่มีการปิดสูงกว่าได้เลยนะฮะเห็นไหมครับว่าตามวงกลมอันที่ 4 เช่นเดียวกันเห็นไหมครับว่าตอนนี้ทองคำนั้นได้มีแต่ลงมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดทองคำราย4ชั่วโมงนั้น ไม่สามารถนะฮะที่จะยืนเหนือแถวบริเวณ 2,670 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้นะฮะทองคำนั้นก็จะลงแบบต่อเนื่องไปและลงแบบแรงๆเลยนะครับและนะครับถ้าเกิดทองคำนั้นสามารถนะที่จะหลุดแถวบริเวณ 2,600 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้นะฮะทองคำในการ rebound นั้นก็ค่อนข้างที่จะยากเย็นเหลือเกินครับดังนั้นนะฮะในค่ำคืนนี้เนี่ย ทองคำเนี่ยต้องลุ้นว่าทองคำน่าจะ rebound ได้หรือเปล่านะเพราะคนเนี่ยส่วนใหญ่นะฮะ จะติดฝั่ง buy ซะส่วนใหญ่นะฮะดังนั้นเนี่ยต้องรอลุ้นเลยนะครับว่าขอให้ทองคำนั้น rebound นะฮะเพื่อจะออกฝั่ง buy ไปให้หมดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ผ่านบริเวณ 2,700 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง 2717 เหรียญต่อทรอยออนซ์นั้นทองคำก็ยังกลับกลายเป็นขาลงอยู่นั่นเองครับเพราะว่าอะไรฮะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่า indicator ในรายสัปดาห์นั้น MACD นั้นได้ crack ออกจากกันแล้วบ่งบอกว่า แรงซื้อกำลังจะหมดไปแต่ถ้าเกิดว่าสามารถยืนเหนือ 2717 เหรียญต่อทรอยออนซ์ได้นะฮะก็เตรียมตัวพร้อมพบกับ all time high ใหม่ได้เลยครับถึงท่านใดนะฮะอยากที่จะเรียนกราฟเทคนิคกับผมและทีมงานเทพยากรนะฮะที่นี่คือสำนักงานเขตภาคใต้นะฮะค่อนข้างจะสวยงามนะฮะพร้อมกับเครื่องดื่มนะกาแฟนะเดอะกรีคาเฟ่นะค่อนข้างที่กลมกล่อมเหลือเกินครับ มา เรียนกันได้เลยนะฮะทางทีมเราทีมงานเทพยากรนั้นสอนให้ท่านฟรีๆเลยนะครับและถ้าเกิดท่านใดนั้นอยากจะเรียนกราฟเทคนิคที่กรุงเทพกับผมนะฮะสำนักงานใหญ่นะครับตึก Empire สาทร Tower 2นะฮะก็สามารถสำรองจองที่นั่งกันได้นะฮะเบอร์นี้ฮะ 02 287 177 นะฮะ ทางผมและทีมงานเทพกรทุกๆท่านนะฮะพร้อมที่จะ สอนเรื่องกราฟเทคนิคให้กับทุกท่าน อย่างเต็มที่เลยนะครับ และที่ท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานเราด้วยนะฮะเพื่อผมและทุกคนในทีมงานนั้นจะได้มีกำลังใจครับทำคลิปดีๆแบบนี้ให้กับท่านชมกันต่อๆไปครับผมโชคดีอภิบุญเทพยากรสวัสดีครับ